จะมารีวิวหน้าเว็บนะครับผม หน้าเว็บของเราก็จะมีเกมสล็อตนะครับ เกมสล็อตของเราจะมีหลายค่ายเลยนะครับผม เช่น PG นะครับผม Joker Patrick Pay eBet นะครับผม มีหลายค่ายมากมายเลยครับผม อันนี้คือเกมสล็อตทั้งหมดเลยนะครับ เลือกได้เลยครับว่าจะเล่นอะไรครับผม มีให้เล่นมากมายหลายเกมเลยครับ ต่อไปก็เกมคาสิโนสดนะครับผม เกมคาสิโนสดของเราก็จะมีหลายค่ายเลยครับผม เช่น Sexy นะครับ Patrick Pay Evolution SA Gaming นะครับผม eBet นะครับ เป็นต้น ส่วน Arcade นะครับผม ก็จะมีค่ายต่างๆครับผม เช่น Patrick Pay นะครับผม อันนี้คือเกม Arcade ทั้งหมดเลยนะครับ เลือกเลยครับว่าจะเล่นอะไรครับผม มีให้เล่นมากมายเลยครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับผม มีไม่ต่ำกว่า 20 เกมขึ้นเลยนะครับ ต่อไปก็คือลอตเตอรี่นะครับผม ลอตเตอรี่ของเราจะเป็นลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ ต่อไปก็คือเกมยิงปลานะครับผม เกมยิงปลาของเราจะมีค่านิยมครับผม เช่นโจ๊กเกอร์นะครับผม อันนี้คือเกมยิงปลาทั้งหมดเลยนะครับ มีไม่ต่ำกว่า 20 กว่าเกมเลยครับผม ต่อไปก็คือพวกเกมจำลองนะครับผม เกมจำลองจะมีค่ายดังๆครับผม อาทิเช่น PG กับ Joker นะครับผม แต่ก็มีหลายค่ายที่มาเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้คือเกมจำลองทั้งหมดเลยนะครับ มีเยอะแยะจริงๆครับผม หน้าเว็บนี้นะครับ ต่อไปนะครับผม สุดท้ายนะครับผมก็คือเกมเดิมพันกีฬานะครับ ก็จะมีค่ายต่างๆครับผม เช่น Sbobet เลยนะครับ CMD 368 นะครับผม แล้วก็ BTI นะครับผม ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่ในหน้าเกมเดิมพันกีฬานะครับ แถบสีแดงที่ท่านเห็นนะครับผม คือบอลกำลังเตะอยู่นะครับ ส่วนแถบสีน้ำเงินนี้คือบอลยังไม่เตะนะครับ หน้าเว็บของเราก็จะมีครึ่งแรกครับผม ครึ่งแรกของเราก็จะมีสกอร์สูงสกอร์ต่ำนะครับ คู่คี่ครับผม ส่วนบอลเต็มเวลาก็จะมีสกอร์สูงสกอร์ต่ำคู่คี่เหมือนกันนะครับ หน้าเว็บนี้ของเรานะครับ บอลจะรีใหม่ทุกๆ 10 โมงเช้าของวันต่อไปนะครับ ชื่อสีแดงนะครับผมคือบอลต่อนะครับ ส่วนชื่อสีดำนี้ก็คือบอลรองนะครับ ราคาต่อนะครับผม จะเป็นตัวเลขสีดำๆจางๆนะครับ ส่วนราคาจ่ายก็จะเป็นตัวเลขสีดำนะครับ ตัว O คือสกอร์สูงนะครับ ส่วนตัว U คือสกอร์ต่ำ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีเล่น เกมเดิมพันกีฬานะครับ ผมจะมาลองเล่นครึ่งแรกนะครับผมจะมา ลองนะครับ ครึ่งแรกของเรา ดูด้วยครับผมว่าครึ่งแรกของเราอยู่ตรงไหนครับจะเป็นตัวเลขที่เขียนว่า 1H นะครับผมนั่นคือครึ่งแรกนะครับ ผมจะมาลองคู่แรกนะครับผม ลองเสมอครับผม ใส่ราคาไปเลยใส่เลยครับผม หน้าเว็บนี้ของเรานะครับเดิมพันขั้นต่ำนะครับผมคือ35 บาทนะครับ ใส่ราคาไปเลยครับ แล้วกดยืนยันครับผม แล้วกดอีกรอบครับผมยืนยันอีกรอบ รอสักครู่ครับ เท่านี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผมกับการเดิมพันเกมกีฬานะครับ จะมาวิเคราะห์บอลของวันนี้นะครับ คู่แรกนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านพบกับเชลซีนะครับบอลถ้วยนี้คือบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ สถิติของ2ทีมเจอกันยังไม่มีนะครับ สถิติ 20 เกมหลังทุกรายการนะครับดอร์ทมุนด์ชนะไป 14 เสมอ 2 แพ้ 4 ส่วนเชลซีนะครับชนะไป 6 เสมอ 6 แพ้ 8 คู่นี้ถ้าให้เลือกต่อดอร์ทมุนด์ครับผมต่อ 0.25 ครับ เพราะเตะในบ้านดอร์ทมุนด์นะครับผมดอร์ทมุนด์ต้องเอาแต้มครับ คู่ต่อไปนะครับ ระหว่างคลับบรูซนะครับผมเปิดบ้านพบกับเบนฟิก้านะครับ สถิติของ2ทีมที่เจอกันไม่มีนะครับ สถิติ 20 เกมหลังทุกรายการนะครับผมคลับบรูซชนะไป 4 เสมอ 10 แพ้ 6 ส่วนเบนฟิก้านะครับผมชนะไป 15 เสมอ 3 แพ้ 2 คู่นี้ถ้าให้เลือกครับผมให้เลือกต่อเบนฟิก้านะครับผม ต่อ 0.25 ครับ คู่สุดท้ายนะครับ ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้นะครับ สถิติของ2ทีมที่เจอกัน10 เกมนะครับผมอาร์เซนอลชนะไป 1 เสมอ 0 แพ้ 9 ส่วนแมนซิตี้นะครับผมชนะไป 9 เสมอ 0 แพ้ 1 สถิติ 20 เกมหลังทุกรายการนะครับอาร์เซนอลชนะไป 12 เสมอ 3 แพ้ 5 ส่วนแมนซิตี้นะครับผมชนะไป 14 เสมอ 2 แพ้ 4 คู่นี้ถ้าให้เลือกครับผมให้เลือกต่อแมนซิตี้ครับผมต่อ 0.5 นะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปของเราจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ